Hello สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขับรถมาอยู่ดีๆดีๆน้ำมันหมดซะงั้นนะครับ ก็ หาปั๊มไม่เจอฮะก็บังเอิญมาเจออยู่ปั๊มหนึ่งอยู่แถวนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปดูปั๊มกันหน่อยนะฮะว่ามีน้ำมันอะไรบ้างใครเป็นเจ้าของปั๊มนี้ตามผมมาฮะ เฮียครับมีน้ำมันไหมฮะ
เยอะแยะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมดีครับ
คุณแหลมคุณแหลม
แล้ว
มาอีกแล้ว
<laughs>
วันนี้เนี่ย
เออ
คุณแหลมมีปั๊มน้ำมันเป็นเจ้าของปั๊มไปแล้ว
มี ของตู้เขาเรียกตู้น้ำมันตู้หยอดเหรียญ
อ่ะ นอกจากแม่โจ้58การเกษตรเนี่ยนะ วันนี้
ก็
เรามี
ตู้น้ำมัน
ตู้น้ำมัน
ก็เอาไว้กลางค่ำกลางคืนปั๊มใหญ่เขาปิดกลางคืนอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะนี่คือน้ำมันทั่วไปที่เราใช้ไหมพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์
โซฮอล์ 95ครับตัวนี้โซฮอล์ 95 ทั่วไป
ก็คือทั่วไปเนี่ยนะ ไม่ใช่น้ำมันทอดไม่ใช่น้ำมันทอดปลาอะไรไม่ใช่นะ
อันนี้ดีเซล B7 ใช่
<laughs>
มันเติมใส่ยานพาหนะจริงๆ
ตู้นี้เนี่ยมันเริ่มต้นยังไงฮะเราไปซื้อตู้มาหรือเป็นแฟรนไชส์หรือยังไงฮะ
จริงๆเขาเป็นแฟรนไชส์แหละของพัดอ่ะแต่เราซื้อตู้เขาอย่างเดียวเราไม่ยึดติดแฟรนไชส์
ซื้อตู้
ซื้อตู้มา
แล้วเรามาทำพื้นอย่างนี้หลังคา
เรามาทำเอาเอง เอาดีไซน์เอง
แล้ว น้ำมันล่ะ
น้ำมันเราก็มันมีรถส่งน้ำมันจากเอเย่นในเมือง
ครับ
เขาก็วิ่งมาส่งทุก4 วัน
ทุก4 วัน
ทุก4 วัน
ในนี้มีน้ำมันอยู่
รอบหนึ่ง4 วัน
กี่ลิตรเนี่ย
เติมเต็มที่ก็ถัง200 ลิตรถัง200 ลิตรก็
200 ลิตรอ๋อถัง200
200
ลิตรนั่นนะอ๋อ
ใช่ใช่ กลมอยู่ข้างใน
แล้วในนี้มีน้ำมันดีเซล
ดีเซล B7
B7 กับ
โซฮอล์95ครับ
แก๊สโซฮอล์ 95ก็คือมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์รถไถรถยนต์ได้
รถไถรถอ๋อก็ได้เลย
เลย
ทีนี้ ราคาล่ะฮะคุณแหลม
ปลาเราก็บวกนิดหน่อยครับ
เพราะมันตรงนี้เนี่ยมันมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆไหม
มี
ห่างจากที่นี่ประมาณกี่กิโล
ก็ปั๊มโน้นก็2 โล ด้านนี้ก็4-5 โล
อืม
แต่ว่าก็เขา6 โมงเย็นเขาปิด
ฮะ
6 โมงเย็นหรือทุ่มนึงเขาปิดปั๊มใหญ่
อ๋อปั๊มต้องปิดแต่ที่นี่เราเปิด
ใช่ 24 ชั่วโมง
เพราะ แล้วคุณแหลมจะมานั่งเติมน้ำมันเหรอ
หยอดเหรียญเองใครอยากเติมก็หยอดเอาเอง
อ๋อ
มีช่องหยอดเหรียญให้
อ๋อนี่ฮะคุณผู้ชมมาดูคุณผู้ชม
จะได้ ตัวนี้คือราคา ตัวนี้คือราคาต่อลิตร
ราคาต่อลิตรตอนนี้คือ 41.30 นี่เป็นแก๊สโซฮอล์95 นะ
11.30 โซฮอล์ 95สต็อกเราตอนนี้สต็อกเหลือ107 ลิตร
อ๋อมันบอกอยู่
บอกอยู่ อย่างคุณเติมเมื่อกี้คุณเติม40 บาทก็เติมไป40
อ๋อนี่คือ
บาท
เติมไปแล้ว40 บาท
ก็ปริมาณที่คุณได้ไปก็ 0.96 ลิตร
อ๋อ
ที่ได้ไปไม่ถึงลิตรอ่ะ 0.96 ลิตร
ยังไม่ถึงลิตร เราใช้เหรียญ
เหรียญบาทเหรียญ2เหรียญ5เหรียญ10แบงค์20แบงค์50แบงค์100เครื่องนี้รับ
ใส่ลงไปในนี้ปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กด
ก็เริ่ม
พอกดปุ๊บ
ไม่ต้องเอาอันนี้ใส่ที่รถก่อนก่อนจะกด
ขั้นตอนเอาใหม่ดิผมงงอ่ะผมไม่เคยเติมน้ำมัน
ก็คุณหยอดคุณจะเอานี่ไปใส่หัวรถก่อนก็ได้ที่รถก่อนแล้วก็หยอดเหรียญหยอดแบงค์ ได้จำนวนเงินตามที่คุณต้องการแล้วคุณก็ค่อยกดเริ่มมันก็จะเดินเลยน้ำมัน
คือเราไม่ได้มากดตรงนี้ว่าเราจะเอากี่ลิตร
ไม่ต้อง
อยู่ที่ว่าเงินที่ใส่
อยู่ที่เงิน เท่าไหร่
ผมใส่ไป100มันก็จะเติมให้ผม 100
มันก็คำนวณให้คุณเองว่าคุณจะได้กี่ลิตร
อ๋อแล้วคนทั่วไปก็เติมกันได้อยู่แล้วเรา
ง่ายๆคนแก่ก็เติม3 ขั้นตอนง่ายๆคือมาใส่รถ
ก็ ยกมา แค่นี้
แค่นี้ ไม่ต้องกำไม่ต้องกำเพราะเราคลายที่กำไปหมดแล้ว
พอ
มันโล่งเลย
แค่ใส่เอง
เอาใส่ตรงที่จะ บางคนก็แกลลอนมาเติมมาเป็นเครื่องตัดหญ้าใช่ไหมล่ะ
อ๋อคือไม่ต้องมาบีบอะไร
แกลลอนมาใส่ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบแล้ว
มันไหลมาเองเลย
ไหลเองนะ แค่คุณกดเริ่มมันก็ไหลแล้ว
แค่นี้ แล้วก็พอถึงเวลาหมดก็คือมันจบแล้ว100 บาท
เพลงมันก็จะหยุด
มีเพลงด้วยเหรอ
มีเพลงด้วย เพลง
<laughs> คุณผู้ชม
มีเพลงด้วย
แล้ว เอามาบริการประชาชนในละแวกนี้นี่เพิ่มความอำนวยความสะดวกให้อีก
ก็ง่ายง่ายขึ้นเราก็ได้เติมรถเราด้วยบางทีเราวิ่งไปแค่บ้านสวนกับที่นี่นั่นแหละ
ง่ายขึ้น ครับ
เราก็ไม่ได้ไปในเมืองอยู่แล้วเราก็ได้น้ำมันเราก็เติมของเราเลย
อืม
ไม่ต้องคุณจะไปเติมในเมืองคุณวิ่งไปหมดน้ำมันไป200 คุณเติมเท่าไหร่เติม500คุณเหลือน้ำมันไม่ใช้ยิงแค่ 300
เออ เออแต่ถ้าเติมตรงนี้ก็จบไป
เติมตรงนี้ก็คุณก็ได้เต็มใช้เต็มที่
อยู่ตรงนี้เลยบ้านเราอยู่แถวนี้
แค่นั้น
นี่เป็นการอำนวยความสะดวกอีกสินค้าหนึ่งของ แม่โจ้58การเกษตรโหคุณแหลมนี่คือพัฒนาสินค้าอยู่เรื่อยๆเลยนะ
ก็มัน ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ครับความคิดมันไม่หยุด
ไปเรื่อยๆนะ
เรื่อย
อย่างนี้เนี่ยเราลงทุนเยอะไหมไอ้ตู้เนี่ยมันเยอะไหม
ก็เยอะเยอะจุดคุ้มทุนนี่ก็จะประมาณปีถึงปีครึ่ง
ปีถึงปีครึ่ง
จุดคุ้มทุน
แต่เราหลังจากนั้นแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไร
ก็คือ
เติมน้ำมัน
รถเขามาเติมเอง
เติมรถเข้ามาแล้วก็มาเปิดตู้ มาเปิดด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราต้องลองมาดูด้าน
มาเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อมันมีที่เติมน้ำมันอยู่ด้านหลังอย่างนี้
แล้วก็มาเปิดตัวนี้คือถัง
อ๋อ
200 ลิตรอยู่ข้างล่าง ถังแล้วก็ข้างบนจะเป็นระบบที่เราจะเซตค่ามัน
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่เติมเราก็เซตค่าให้เป็น200สต็อก
อ๋อ
เพราะว่าพอถึง25 ลิตรเครื่องก็จะไม่ทำงาน
คือถ้าเหลือน้อย
ม
ไม่ทำงาน
ันจะดูดลมและมันเหลือต่ำกว่า25ไม่ได้
อ๋อ คือเอาง่ายๆว่าทุก4 วันมาเติม
ทุก4 วันมาเติม แล้วก็ตัวนี้ก็จะหมดประมาณ170ถึง160ถึง170 ลิตรต่อ4วัน
คุณแหลม มาวางไว้อยู่อย่างนี้แล้วดึกดึกดื่นดื่นไม่กลัวมา
ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่คุมตัวนี้สองตัว ด้านนู้นคือเราไม่ต้องนอนเฝ้าหรอก ถ้ามันพังก็ปล่อยมันพังแต่เรามาดูว่ามันพังเพราะอะไรแค่นั้นเอง
อ่า
แล้วเราก็ดูกล้องเอาดูอะไรเอา
แต่โดยทั่วไประบบมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีไม่มี
มันก็เติมกันง่ายๆค้าง
นอกจากเหรียญ อย่างเมื่อวานล่าสุดเลย เทปใสที่เขาปิดเหรียญน่ะ
อ๋อ
เขาไม่แกะออกให้หมด
มันก็เลยไปมีปัญหา
เหรียญนั้นเข้าไปปั๊บเหรียญอื่นเข้าไม่ได้เลย
อืมอย่างนี้เราต้องรื้อ
แล้วเราไม่รู้จน4 วันเราถึงรู้ที่เรามาแกะ
อ๋อ
ก็ปรากฏว่าในช่องรับเหรียญเราไม่มีเหรียญเลย <laughs> เพราะเหรียญเทปมันไปติดบังตัวอื่นกั้นตัวอื่นไว้อยู่อย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาที่ผู้ใช้เองต้องดูแลกันเองอ่ะบางทีมันเป็นการปิดกั้นคนอื่นไม่ให้มาเติมด้วยนะ
เออเออ เออ อืม
หยอดเสร็จปุ๊บมันไปติดอยู่คนอื่นมาหยอดก็ไม่ได้
หยอดไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ก็ได้แต่แบงก์ก็ดีไปเพราะว่าเราได้แต่แบงก์
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเติมน้ำมันแบบหยอดเหรียญอัตโนมัติ ซึ่ง ถ้าเราเคยเห็น ในต่างประเทศนะครับ ปกติแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้แบบนี้มายาวนานมากนะฮะปั๊มน้ำมันต่างประเทศเขาไม่มีเด็กปั๊มกันแล้ว ตั้งแต่นานมาแล้ว
เมืองไทยก็มีนานแล้วนะ
เมืองไทยก็มีนานแล้ว แต่ปั๊มส่วนใหญ่เรายังมีคนคอยเติมให้อยู่
เติมให้
ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้มีตู้เติมแบบนี้จะทำให้ อำนวยความสะดวกคนในละแวกนี้ได้มากขึ้นเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นหลอดใช่ไหมแล้วก็หมุนหมุน
คงไม่ไหวแล้วมั้งทุกวันนี้มัน หลอดหาไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะมีนะ
มีของเก่าที่มีที่เขาใช้อยู่เนี่ย ก็มีอยู่นะก็ยังจะเห็นอยู่
อันนั้นแบบสมัยโบราณเลย
แต่ว่าเขา ก็ไม่ได้ใส่หลอดขายนะ
อืม
เขาปั่นขึ้นมาแล้วเขาดู1 ลิตรแล้วเขาก็กรอกใส่ขวดไว้
อ๋อวางไว้
เป็นขวดเป็นขวดแต่ว่าถ้าปั่นจากหลอดขายจริงรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยมีแล้ว
น้อยแล้วนะ ครับ
เพราะว่าเขาอำนวยความสะดวกเหมือนกันบางทีมาพร้อมกันหลายๆคันเนี่ยมันไม่ทัน
อ่า
เพราะปริมาณรถมอเตอร์ไซค์ใช้เยอะขึ้นเขาก็ปั่นขึ้นดู1
ครับ
ลิตรเขาเอาหาขวดโค้กขวดเป๊ปซี่เก่า
ครับ
เอามากรอกไว้1 ลิตร1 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 ลิตรตั้งไว้แล้วก็จะแปะราคาขาย
อืม ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่ง
สะดวกไป
นะครับ นี่คือ แม่โจ้58การเกษตรที่บ้านพนาสวรรค์จังหวัดสกลนคร อำเภออะไรนะตรงนี้
บ้านม่วงบ้านม่วง
ผมสับสน บ้านม่วงกับวันก่อนผมจำผิดอยู่
บ้านม่วงบ้านม่วง
นะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับนี่คือ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณแหลมวันนี้มา เดี๋ยวผมยังมีอีก เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกคอยดูนะคุณแหลมก็มีอยู่ตลอดเลยนะเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับขอบคุณแหลมครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
ต้องออกยังไงไม่ถูก โอเคครับผม